สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน แฟนบอลไทยนะครับเมื่อคืนก็คงมีความสุขกันไปทั่วหน้านะครับ การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน AFF Mitsubishi Electric Cup นะครับฟุตบอลในย่านภูมิภาคของเรา ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติติมอร์เลสเตไปได้ถึง 10-0 แง่มุมต่างๆนะครับผมคงไม่ต้องพูดอะไรมาก สกอร์ก็เป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าสิ่งที่มากกว่าสกอร์ ก็คือรูปแบบการเล่นแฟชั่นต่างๆการวิ่งช่วยกันเล่นนะครับแล้วก็การ แสดงผลงานนะครับของนักเตะไม่ว่าจะเป็นตัวแกนหลัก ตัวเดิมนะครับแล้วก็ตัวใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ย ได้ผ่านเกิดหลายคนครับโดยเฉพาะเสกสรรราตรีครับ ได้รับความชื่นชมอย่างมากซึ่งเสกสรรเนี่ยเขาลงสนามให้ทีมชาติไทยมาเขาทำประตูได้ทุกนัดนะครับ แล้วก็มีทักษะนะครับฉายแววออกมาทางด้านความสามารถ อิชิมองคนไม่ผิดครับเสกสรรขึ้นมาครั้งนี้ถือว่าอนาคตนะอีก 2-3 ปีเสกสรรจะเป็นตัวยืนของทีมชาติไทย และเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์มีอนาคตแน่นอนครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับมันบ่งบอกอะไรหลายอย่างครับ แล้วก็ที่จริงแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับ ระบบ เจแปนเวย์ เนี่ยมันเป็นเรื่องของทัศนคติและความคิด เส้นผมบังภูเขา แต่มันมีพละกำลังมากเหลือเกินครับ เมื่อคืนนี้ผมเห็นรูปแบบการเล่นของทีมชาติไทยแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าจะเหมือนทีมชาติญี่ปุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ เรามาถูกที่ถูกทางทุกอย่าง โค้ชอิชิมีความสำคัญมากครับถ้าเกิดไม่มีโค้ชอิชิเส้นทางฟุตบอลไทยจะไม่มีทางเดินมาตรงนี้ได้เลย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในทีมชาติไทยเนี่ย นะครับมันเป็นจุดสุดท้ายที่อิชิต้องเป็นคนตัดสินใจ และการที่รูปแบบทีมชาติไทยมาถึงวันนี้ได้นะ สามารถขึ้นมาถึงท็อป 97 ของโลก และสามารถแข่งขันในระดับเอเชียได้อย่างสม่ำเสมอ ในผลงานนะครับที่ดีเด่น ในรอบ 15 ปีเนี่ยที่เราไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเนี่ย คนตัดสินใจคนเดียวจริงๆคืออิชิครับ เพราะว่าการสไตล์การทำทีมของโค้ชญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะตัดสินใจ 100% ครับโดยที่ไม่มีสภาวะแวดล้อมเข้ามารบกวนเขาได้เลย นะครับ คือการตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเขา และสิ่งที่อิชิพยายามทำมาด้วยความยากลำบากนะครับความเคยชินของวงการฟุตบอลไทย ถึงแม้นะครับ ท่านจะหอบเสื่อหอบหมอนนะครับไปนอนอยู่ตามสโมสรใหญ่เนี่ย แต่ท่านไม่อ่านตำราเจแปนเวย์หรือทำความเข้าใจเกี่ยวกับฟุตบอล นะครับที่เป็นฟุตบอลสากลจริงๆไม่มีทางเลยครับ ที่วงการฟุตบอลไทยจะพัฒนาไปข้างหน้าได้ แต่ตอนนี้ผมเชื่อนะครับว่ามันเป็นลักษณะกระแสน้ำที่ไหลนะครับ ไม่มีอะไรจะกั้นกระแสน้ำได้หรอกครับ ถ้ามาในเวนี้นะเราช่วยกันรักษาอิชิไว้นะครับประคับประคองทีมเราไว้ดีๆ มันเคลื่อนไปแน่นอนครับ ผมเชื่อว่านะครับถึงแม้ว่าจะมีน้อยนะ มีไม่มาก พูดถึงว่าคนที่ติดตามช่องผมแล้วก็เป็นขาประจำแล้วก็เป็นคนที่พยายามทำความเข้าใจระบบฟุตบอลไทยในระบบเจแปนเวย์จริงๆอ่ะ มีไม่เยอะครับแต่ผมคิดว่าจะขยายขึ้นเรื่อยๆนะครับผลงานของอิชิที่ทำมาตอนนี้นะทีมชาติไทยเรามาถึงตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเปิดศักราชใหม่ era ใหม่ ผมทำคลิปมา 600-700 คลิปเนี่ย วันนี้มันได้ผลิดอกออกผลออกมาแล้วครับให้เราเริ่มเห็นแล้ว แล้วก็ต่อไปเนี่ยทัศนคติใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเต็มที่นะกับทีมที่อ่อนกว่า การวิ่งตลอด90นาทีสิ่งต่างๆเหล่านี้มันโดนปลูกฝังมันเหมือนเป็นเรื่องไม่ใหญ่นะแต่มันคือเรื่องใหญ่ บางครั้งเราไปซ้อมบอลนะเราคิดว่าเราเป็น ผู้รู้ทางด้านฟุตบอลอย่างมากเลยแล้วเราใช้เทคนิคอะไรต่างๆแพรวๆไปหมด แต่มันก็จับจุดคือโฟกัสไม่ถูกอ่ะ มันก็เสียเปล่าครับเหมือนที่ผมบอกว่าถึงคุณจะโอนตัวนะผู้เล่นเป็นชาวต่างชาติมาเต็มทีมอ่ะ ไม่ใช้ผู้เล่นท้องถิ่นเลยเนี่ย ก็ล้มเหลวเหมือนเดิมครับ ถึงคุณจะมีนักเตะลูกครึ่งลูกเสี้ยวเต็มทีมอ่ะ ไม่ต้องใช้นักเตะในพื้นที่เลยของประเทศนั้นๆน่ะ ก็ล้มเหลวครับ ไม่มีทางเลยที่ทีมจะไปได้ ระบบสตาร์มันจะเกิดขึ้นได้เมื่อทีมเราเนี่ยยกระดับขึ้นไปถึงระดับหนึ่งอ่ะ ถึงระดับต้นๆของเอเชียแล้วถึงสามารถ จะพูดคำว่าสตาร์ได้เต็มปาก แต่ณวันนี้สตาร์ของเราคือนักเตะ ในระดับที่ทั่วไปอ่ะหรือระดับล่างของระดับเอเชียแค่นั้นเองครับสตาร์ของเราอ่ะ เพราะฉะนั้นจุดนี้จริงมันยังไม่ใช่จุดโฟกัส การมีสตาร์ตั้งแต่ตอนที่เราเป็นทีมขนาดนี้มันเป็นตัวถ่วงรั้งครับมันทำให้ทีมเราไม่ก้าวพัฒนาไป และบางครั้งมันทำให้ passion นักเตะเสียด้วยเพราะคิดว่าตัวเองเป็นสตาร์แล้วอะ ที่จริงแล้วระดับเรายังอยู่แค่ในระดับอาเซียนนะครับเก่งที่สุดในอาเซียน แต่ถ้าไปเทียบระดับเอเชียกับระดับโลกเรายังอยู่ในระดับล่างครับเพราะเราอยู่ระดับล่างแล้วเนี่ยถ้าเกิดนักเตะเรามี passion ว่า เราเก่งสุดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ วิธีการเตะทัศนคติเวลาร่วมทีมเนี่ยมันจะทำให้เกมของโค้ชไม่สามารถจะดันขึ้นสู่ระดับเอเชียได้ตรงนี้ก็เป็นปัญหาเป็นประเด็นตัวหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วครับนักเตะจะเป็นสตาร์หรือไม่เป็นสตาร์ต้องช่วยกันวิ่งครับ ต้องช่วยกันวิ่งและมีทัศนคติในทีมที่สม่ำเสมอและเสมอกันทั้งทีมเป็นเพื่อนร่วมทีมกันทั้งหมด เรายังไม่มีสตาร์เด็ดขาดครับจนกว่าเราจะขยับไปสู่ระดับชั้นนำของเอเชีย และเริ่มก้าวไปสู่ในระดับโลก ตรงนั้นเราถึงเริ่มมีสตาร์กันตรงนี้ดีกว่าครับมันเรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวาน และเราจะต้องไม่สรุปหรือจบเส้นทางฟุตบอลไทยไว้ตรงนี้นะครับ ดังนั้นนะครับทัศนคติจึงสำคัญและจะให้สำคัญที่สุดเราจะต้องรู้ตัวเองนะ ถ้าเราไม่รู้ตัวเองก็เท่านั้นครับ ว่าเรากำลังเดินในเส้นทางของเจแปนเวย์นะ คำว่าเจแปนเวย์ผมอธิบายมาหลายร้อยคลิปแล้วนะครับ มันจะเป็นเรื่องของพีระมิดฝั่งซ้ายฝั่งขวา ถ้ายังไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับก็ป่วยการครับ เพราะว่าเรื่องยุ้มยิ้มนะครับเรื่องดราม่าภายในฟุตบอลไทยเนี่ยผมไม่เคยโฟกัสลงไปนะครับเพราะมันไม่มีประโยชน์กับทีมชาติไทย แล้วในสโมสรก็แตกต่างจากในทีมชาติอย่างสิ้นเชิง โค้ชอิชิถึงแม้ว่าจะมีเวลาน้อยนิดในการรวมทีมนะครับ แต่ทัศนคติองค์รวมที่ให้ไปมันพลังมันทรงพลังมากนะ ในเวลาแค่ 4-5 วันหรือเดือนหนึ่งเนี่ยหรืออาทิตย์ 2 อาทิตย์หรือ 2-3 วันที่มาร่วมทีมกับโค้ชอิชิเนี่ย ผมบอกไว้เลยครับอยู่กับบัณฑิตนะ อยู่แค่5 นาทีก็เปลี่ยนชีวิตได้ แต่อยู่กับคนไม่ได้เรื่องนะ อยู่กับคนที่มีความคิด นะครับ ที่ไม่ถูกต้องอ่ะ อยู่10 ปีก็เท่านั้นครับ ถึงท่านจะขยันขนาดไหนอ่ะแต่ท่านไปขยันผิดทางอ่ะ ท่านก็ไม่มีทางที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าท่านอยู่กับคนที่มีปัญญานะ อยู่กับปรัชญาเมธีหรืออยู่กับบัณฑิตเนี่ย นะครับที่เขามีความสามารถจริงๆอ่ะ อยู่แค่5 นาทีก็เปลี่ยนชีวิตได้เลยไม่นับภาษาอะไรว่าอยู่กับอิชิ 2-3 วันหรืออยู่อาทิตย์หนึ่ง หรืออยู่แค่แมตช์2แมตช์นะ นั่งคุยกับอิชินะคุยกันถ้าเกิดทัศนคติว่างๆนะนั่งคุยอย่างลึกซึ้งนิดหน่อย อิชิใช้ความสามารถในการพูดคุยนิดหน่อยเนี่ย มันจะเป็นแรงบันดาลใจชั่วชีวิตในการปรับปรุงทัศนคติและฟุตบอล ตัวนี้คือความจริง และจะต้องอ่านตำราเจแปนเวย์ให้รู้เรื่องให้รู้ว่าเรากำลังก้าวเดินไปไหนนะครับเหมือนเรารู้จักป่านะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปในหุบเขาหรือป่าที่เราไม่เคยไป ถ้าเราไม่ดูแผนที่ก่อนนะเราไม่ทำความเข้าใจกับเจแปนเวย์ให้ลึกซึ้งก่อนเนี่ย เราจะเดินหลงป่าครับ นี่ผมเตือนไว้เลยนะ สำหรับใครที่คิดว่ารู้เรื่องฟุตบอลไทยดี ท่านจะเดินหลงป่า และไม่แค่นั้น นะครับท่านจะไปดึงคนอื่นมั่วไปด้วย นะครับ เรื่องของฟุตบอลในลีกกับเรื่องฟุตบอลของทีมชาติมันคนละเรื่องครับ อยู่กับอิชิไปตั้งนานครับวันสองวันก็ได้ผลแล้วนะครับ สำหรับนะครับการจับฉลากในบ่ายนี้นะ เวลาบ่าย 2 โมงนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ จะเป็นการ จับฉลากนะครับ แบ่งสายนะครับแบ่งกลุ่มของฟุตบอลนะครับชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย ในรอบคัดเลือกนะครับ จะทำการจับฉลากกันในเวลาบ่าย 2 โมงนะครับน่าสนใจมากทีมชาติไทยเราอยู่โถที่ 1ตามผลงานเราจะไปลองให้ซีเรียนะครับ ซึ่งจะเริ่มการแข่งขันในช่วงเดือนมีนาคม การแข่งขันครั้งนี้ น่าตื่นเต้นครับถึงแม้ว่าทีมจะไม่แข็งแกร่งมากคือทีม ที่มาจับฉลากกันเนี่ยคือทีมที่ไม่ได้เข้ารอบ18ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกอ่ะ ก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียเลยต้องมาแข่งกันครับ ก็จะแบ่งเป็นนะครับ4กลุ่มนะการจับฉลากครั้งนี้นะครับจะมีการถ่ายทอดสด ทางช่อง YouTube AFC Asian Cup เวลาบ่าย 2 โมงครับ เดี๋ยวจับฉลากเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ท่านทราบนะครับแล้วก็มันมีฟุตบอลอีกคู่หนึ่งนะ ในช่วงเย็นนี้นะครับคืนนี้ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นคู่แข่งของเรานะครับใน การแข่งขันรอบต่อไปของ AFF ก็ได้นะครับคือการแข่งขันระหว่างทีมชาติสปป.ลาว เปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติเวียดนามครับก็ถ่ายทอดสดทาง YouTube นะครับสหภาพบานเตะแห่งชาติลาวนะครับติดตามชมได้ครับคืนนี้เวลา 2 ทุ่ม เราจะเห็นพัฒนาการนะครับของทีมชาติลาวและเราจะได้เห็นฝีเท้าของคู่แข่งของเรานะอาจจะได้เจอกัน ในรอบหน้าก็ได้คือเวียดนาม เรื่องนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับ เมื่อคืนนี้เนี่ยการเตะเนี่ยผมบอกไว้เลยครับว่า ผมดูแล้วเนี่ยผมเห็นพัฒนาการของทีมชาติไทยอย่างชัดเจน หลายสิ่งหลายอย่างครับ ที่นักเตะไทยไม่ว่าจะเป็นตัวแกนหลักตัวเก่า แล้วก็ตัวที่ขึ้นมาใหม่เนี่ย แสดงศักยภาพออกมาเมื่อคืนนี้เราจะเห็นรูปแบบการเล่น ที่แสดงออกถึงความสามารถเทคนิคของนักเตะไทย และเห็นแผนการเล่นที่หลากหลายขึ้นนะครับสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทย ถึงแม้ว่าติมอร์เลสเตเนี่ยจะเป็นทีมที่ ranking ไม่สูง แต่ผมขอบอกเลยครับว่าติมอร์เล่นได้ดีนะ โดยเฉพาะทักษะความสามารถเขามีตัวผู้เล่นที่ค้าแข่งอยู่ในเกาหลีค้าแข่งอยู่ในไอร์แลนด์เหนือในอังกฤษในออสเตรเลียนะครับ เพียงแต่ว่าเขาต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง ประเทศที่เพิ่งได้รับเอกราชมา22 ปีนะครับ สนามกีฬาของเขาก็ยังไม่มีที่เป็นสนามกีฬานานาชาติ แต่สกอร์ของเราชนะ ทีมเขาได้ถึง 10-0 เนี่ยเป็นสกอร์เดียวกันที่เขาเสียประตูมากที่สุดให้กับซาอุดิอาระเบียครับ รูปแบบการเล่นของเราเนี่ย มันมีอนาคตครับ ทรงบอลของเราดีมากแล้วก็ผมคิดว่านะเราจะเพิ่มดีกรีเพิ่มความแน่นอนขึ้นไปอีกเรื่อยๆและสิ่งหนึ่งที่ผมเคยพูดมานานแล้วครับเกี่ยวกับว่าการใช้สติสมาธิในการเล่น นักเตะไทยหลายๆคนครับก่อนลงสนามเนี่ย นะครับได้ยกมือขึ้นไหว้นะครับ ตั้งสติให้มีจิตใจที่สงบ การเล่นเมื่อคืนนี้จึงเป็นการเล่นที่ค่อนข้างที่จะนิ่งสงบ นะครับมี passion การเล่นที่นิ่ง มีการเล่นที่ใช้สติ ตรงนี้ครับเป็นรูปแบบที่เรา ไม่เคยเห็นนะทีมไทยจะเล่นแบบนี้สังเกตดีๆนะครับทรงฟุตบอลเราเนี่ยปิดเสียงลงจะเหมือนทีมระดับเอเชียเล่นเลย ตรงจุดนี้แหละครับคือภาพฉายของทีมชาติไทยเราในอนาคต ผมดูแล้วมันเหมือนทีมชาติญี่ปุ่น รอดูต่อไปครับไม่มีอะไรขวางกระแสน้ำได้ครับ อิชิทำแบบนี้แหละ เขาเป็นคนตัดสินใจคนเดียวจริงๆนะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากมาดามแป้ง และจะฝ่ากระแส อคติสิ่งต่างๆที่เป็นมลพิษนะครับทางฟุตบอลไทยไปจนถึงจุดหมายแน่นอน โดยมีครอบครัวฟุตบอลไทยเราให้การสนับสนุน และผมก็หวังว่า ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่านนะครับแฟนบอลไทยที่รักทุกท่านเนี่ย จะร่วมเข้ามามีทัศนคติบวก และเข้าใจในระบบ เจแปนเวย์ อย่างแท้จริง สักวันหนึ่งมันจะเป็น Thailand Way ของเราครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาขยายอีกครั้งหนึ่งครับ คลิปนี้นะครับมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับการจับฉลาก ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกในบ่ายนี้นะครับเวลาบ่าย 2 โมง และการแข่งขันที่น่าสนใจคืนนี้ 2 ทุ่มสปป.ลาวพบกับทีมชาติเวียดนามครับ
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Xịt, Kim Sang Xịt đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาซึ่งบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งและข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องเนี่ยข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นลาว ข่อยทีมชาติลาว อิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วที่จิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สู้ฮิตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand Thailand Land of football king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High Page Clock Exo Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game. Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Xịt, Kim Sang Xịt đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาซึ่งบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งแต่ข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องและข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นลาว ข่อยทีมชาติลาว อิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยไทยเกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วที่จิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สู้ฮิตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand Thailand Land of football king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High Page Clock Exo Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.